สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่NewVeerachaiพอดแคสต์ครับ ในยุคนี้ที่ข้อมูลข่าวสารถาโถมเข้ามาหาเราจากทุกทิศทุกทาง เคยรู้สึกไหมครับว่าบางทีสมองของเราก็เหมือนจะรับไม่ไหวแล้ว ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลสำคัญไอเดียดีๆที่เราเจอผ่านตาไปในแต่ละวัน บางทีก็จำได้บ้างลืมบ้าง ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดเสียดายเหมือนมีของดีอยู่รอบตัวแต่คว้ามันไว้ไม่ได้ จนบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเราเองยังใช้ศักยภาพตัวเองได้ไม่เต็มที่วันนี้เลยมีทางออกดีๆมานำเสนอครับ เป็นแนวคิดจากหนังสือที่กำลังได้รับความนิยม ชื่อว่า Building a Second Brain หรือสร้างสมองที่ 2 ที่เขียนโดยคุณ Tiago Forte เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Productivity หรือการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน แล้วก็ยังรวมถึงเรื่องการจัดการความรู้ส่วนบุคคลด้วยครับ หนังสือเล่มนี้จะมาแนะนำวิธีการง่ายๆ แต่ทรงพลังในการบันทึกจัดระเบียบ และนำข้อมูลที่สำคัญที่เราเจอในชีวิตประจำวันมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ลองนึกภาพว่าเราสามารถเรียกใช้ความรู้ที่ต้องการได้ทันที เชื่อมโยงไอเดียต่างๆได้อย่างง่ายดาย และทำงานหรือโปรเจกต์ต่างๆให้สำเร็จลุล่วงได้ดีขึ้น มันจะดีแค่ไหนครับ คำถามแรกก็คือทำไมเราถึงต้องมีสมองที่2ด้วย คุณฟอร์เต้ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ชี้ให้เห็นว่าในโลกปัจจุบันนี้ความรู้และความสามารถในการทำงานกับความรู้หรือที่เรียกว่า Knowledge Work นั้นเป็นสินทรัพย์ที่สำคัญและมีค่าที่สุดครับ การทำงานกับความรู้มันคือกระบวนการที่เราต้องดึงข้อมูลสำคัญทั้งที่เคยเรียนรู้มาหรือเจอมาก่อนนำมาเชื่อมโยงเข้าด้วยกันเพื่อหาความสัมพันธ์ มองเห็นมุมมองใหม่ๆ และใช้ความคิดที่ได้มานั้นในการสร้างสรรค์ไอเดีย หรือแก้ไขปัญหาต่างๆ ซึ่งหัวใจสำคัญของการทำงานรูปแบบนี้ก็คือความคิดสร้างสรรค์ หรือความสามารถในการเชื่อมโยงไอเดียต่างๆ รวมถึงประสิทธิภาพหรือความสามารถในการใช้เวลาและพลังความคิดของเราให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองครับ แต่ปัญหาใหญ่ก็คือสมองตามธรรมชาติของเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รองรับกับข้อมูลปริมาณมหาศาลที่เราต้องเจอในทุกวันนี้ครับ เทคโนโลยีพัฒนาไปเร็วมาก แต่สมองของเรายังคงเหมือนเดิม ทำให้เรามักจะลืมข้อมูลสำคัญๆไปในเวลาที่เราต้องการมันจริงๆ ซึ่งส่งผลกระทบต่อความสามารถในการทำงานกับความรู้ของเราโดยตรง สมองที่2 หรือระบบจัดเก็บข้อมูลภายนอกในรูปแบบดิจิตอลจึงเป็นเสมือนเครื่องมือสำคัญที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ครับ มันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนฐานข้อมูลส่วนตัวที่เราสามารถเก็บทุกไอเดีย ทุกข้อมูลสำคัญที่เราเจอไว้ในที่เดียวกันอย่างเป็นระบบระเบียบ ทำให้เราค้นหาและเรียกใช้ข้อมูลเหล่านั้นได้อย่างง่ายดายทุกเมื่อที่เราต้องการ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะช่วยส่งเสริมทั้งความคิดสร้างสรรค์และประสิทธิภาพในการทำงานด้วยครับ ประโยชน์หลักๆของการมีสมองที่2มีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ ข้อที่ 1 คือบันทึกไอเดียให้เป็นรูปธรรม แทนที่จะเก็บไอเดียฟุ้งๆไว้ในหัว ซึ่งเสี่ยงต่อการลืมมากๆเลยครับ การจดบันทึกลงในระบบดิจิตอลทำให้ไอเดียนั้นจับต้องได้ง่าย ค้นหาได้ง่าย และจะกลับมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ครับ อันนี้แน่นอนว่าช่วยเรื่องประสิทธิภาพมากๆเลย ข้อที่ 2 ครับ คือจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ ลองนึกภาพว่าเราได้เห็นข้อมูล ไอเดีย บันทึกต่างๆ ที่เราเคยเก็บสะสมไว้ทั้งหมดในที่ที่เดียว มันอาจจะทำให้เรามองเห็นความเชื่อมโยงใหม่ๆ ระหว่างเรื่องที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกันเลยก็ได้ ซึ่งนี่แหละครับคือบ่อกเกิดของความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆแน่นอน และสุดท้ายครับข้อที่ 3 คือเราสามารถต่อยอดจากสิ่งที่มีอยู่ ไอเดียเก่าๆหรือข้อมูลที่เราเคยบันทึกไว้ อาจจะเป็นประโยชน์เป็นแรงบันดาลใจ หรือแม้กระทั่งนำกลับมาใช้ซ้ำในโปรเจกต์ใหม่ๆได้เลย ซึ่งมันจะช่วยทั้งประหยัดเวลาและไม่ต้องเริ่มคิดใหม่ทั้งหมด และยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความคิดสร้างสรรค์ด้วยแน่นอนครับ คำถามต่อมาคือแล้วเราจะจัดระเบียบสมองที่ 2 ของเรายังไงดี การจัดระเบียบถือเป็นหัวใจสำคัญเลยครับ ถ้าจัดได้ดีก็ใช้ง่าย หาเจอง่าย คุณฟอร์เต้แนะนำระบบการจัดระเบียบที่เรียกว่า PARA ครับ ซึ่งย่อมาจากคำว่า Project Area Resource และ Archive โดยผมขอสรุปสิ่งที่เป็นโครงสร้างคล้ายๆกันแบ่งเป็นส่วนหลักๆ เพื่อที่จะได้เข้าใจง่ายขึ้นดังนี้ครับ ส่วนที่ 1 ขอเรียกว่า Inbox ครับ หรือกล่องรับข้อมูล เปรียบเสมือนประตูหน้าบ้านครับ ทุกข้อมูลทุกโน้ตที่เราบันทึกเข้ามาจะมาพักอยู่ที่นี่ก่อน ยังไม่ต้องรีบจัดการหรือจัดหมวดหมู่ทันที การที่เราต้องคิดว่าจะจัดเข้าหมวดไหนทันทีที่บันทึก อาจทำให้เราขี้เกียจบันทึกไปเลยก็ได้ครับ ให้เวลากับตัวเองหน่อยในการเก็บรวบรวมข้อมูลไว้ก่อน แล้วค่อยหาเวลามาจัดระเบียบทีหลัง จะทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นว่าข้อมูลนี้ควรไปอยู่ตรงไหนถึงจะเหมาะสมที่สุดครับ ต่อมาครับข้อที่ 2 คือ Management Folder ส่วนนี้จะเหมือนศูนย์ควบคุมครับ ใช้สำหรับติดตามความคืบหน้าของเป้าหมาย และโปรเจกต์ที่เรากำลังทำอยู่ อาจจะใส่ To Do List หรือรายการสิ่งที่ต้องทำในสัปดาห์นั้นๆไว้ในนี้ด้วยก็ได้ เพื่อให้เห็นภาพรวมว่าเราต้องทำอะไรบ้าง ข้อที่ 3 ครับ Current Goals คือเป้าหมายในปัจจุบันเทียบกับโปรเจกต์ในคำว่า PARA นั่นเองครับ นี่คือโฟลเดอร์หลักสำหรับเก็บข้อมูลและโน้ตที่เกี่ยวข้องโดยตรง กับโปรเจกต์หรืองานที่เรากำลังลงมือทำในตอนนี้ครับ ควรสร้างโฟลเดอร์ย่อยแยกสำหรับแต่ละโปรเจกต์ไปเลย เช่นโฟลเดอร์เขียนบทความเรื่องสมองที่ 2 โฟลเดอร์วางแผนเที่ยวญี่ปุ่น โฟลเดอร์เรียนภาษาอังกฤษเป็นต้นนะครับ และข้อที่ 4 คือ ongoing engagement คือเรื่องที่ต้องดูแลต่อเนื่อง เทียบเท่ากับคำว่า area ใน PARA ครับ โฟลเดอร์นี้จะใช้เก็บข้อมูลที่เกี่ยวกับบทบาท หน้าที่ หรือเรื่องที่เราต้องรับผิดชอบดูแลอย่างต่อเนื่อง ไม่มีกำหนดเสร็จสิ้นที่ชัดเจนครับ เช่นเรื่องการเงินส่วนตัวของเรา เรื่องสุขภาพ การดูแลบ้าน ความสัมพันธ์ส่วนตัว หรือแม้แต่งานอดิเรกที่เราทำเป็นประจำครับ และข้อที่ 5 ครับ Topic of Interest หรือหัวข้อที่สนใจเทียบเท่ากับ Resource ใน PARA ครับ เป็นเหมือนคลังความรู้ส่วนตัวครับ เก็บข้อมูล ไอเดีย หรือบทความต่างๆ ในหัวข้อที่เราสนใจอยากเรียนรู้เพิ่มเติม แต่ยังไม่ได้มีเป้าหมายหรือโปรเจกต์ที่ชัดเจนว่าจะทำอะไรกับมัน เช่นอาจจะมีโฟลเดอร์เทคนิคการถ่ายภาพ ประวัติศาสตร์ศิลปะ การลงทุนเบื้องต้น เมื่อไหร่ที่ข้อมูลในโฟลเดอร์ย่อยเหล่านี้มีมากขึ้น หรือเราตัดสินใจจะทำอะไรกับมันจริงจัง ก็ค่อยย้ายมันไปอยู่ในส่วนของ current goal หรือ project ก็ได้ครับ และสุดท้ายครับคือ hold folder คือโฟลเดอร์พักเก็บ เทียบเข้ากับ Archive ใน PARA ครับ นี่คือที่เก็บข้อมูลเก่าๆ โปรเจกต์ที่ทำเสร็จสิ้นไปแล้ว ข้อมูลที่เคยหามาแต่สุดท้ายอาจจะยังไม่ได้ใช้ หรือข้อมูลใดๆก็ตามที่ไม่เข้าพวกกับโฟลเดอร์อื่นๆ แต่เรายังไม่อยากลบทิ้งเผื่ออาจจะได้ใช้ในอนาคต ก็เอามาพักเก็บไว้ที่นี่ก่อนครับ คราวนี้เมื่อเราจัดระเบียบเป็นแล้วจะใช้งานสมองที่ 2 อย่างไรให้ work สุดๆครับ เมื่อมีระบบจัดเก็บที่ดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการใช้งานมันอย่างถูกวิธี เพื่อดึงศักยภาพด้านความคิดสร้างสรรค์และประสิทธิภาพออกมาให้ได้มากที่สุดครับ คุณฟอร์เต้ได้นำเสนอกระบวนการที่เรียกว่า CODE หรือย่อมาจากคำว่า CODE ครับ โดยคำเต็มก็คือ Capture Organize Distill และ Express ครับ กระบวนการนี้เปรียบเสมือนการหายใจเข้าออกของความคิดสร้างสรรค์เลยครับ คือมีช่วงขยายคือการ expansion เพื่อรวบรวมข้อมูล เปิดรับความเป็นไปได้ต่างๆ และช่วงบีบอัดหรือ contraction เพื่อกลั่นกรองคัดเลือกและสร้างสรรค์ผลงานออกมาครับ เรามาดูช่วงแรกกันก่อนครับ คือช่วง expansion คือการรวบรวมและจัดระเบียบ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือ C capture ครับ คือการบันทึก เลือกเครื่องมือหลักก่อนเลยครับ ต้องเลือกแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มดิจิทัลตัวหลักตัวเดียว ที่จะเป็นศูนย์กลางของสมองที่ 2 ของเราครับ โดยปัจจุบันมีหลายตัวเลือกครับ เช่น Evernote Notion Obsidian คุณฟอร์เต้ก็มีแนะนำไว้ในเว็บไซต์ของเขาครับ เพื่อนๆสามารถ search และลองเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ และต่อมาคือการเชื่อมต่อทุกอย่าง ตั้งค่าให้ข้อมูลจากแหล่งอื่นๆที่เราใช้งานครับ เช่นแอปอ่านอีบุ๊ก โน้ตในมือถือ หรือแม้แต่เว็บเบราว์เซอร์สามารถส่งมาเก็บที่ inbox ของแอปหลักเราได้ง่ายๆ อาจจะผ่านฟังก์ชัน Export อัตโนมัติ หรือบางทีอาจจะต้อง Copy ไปวาง หรือใช้เครื่องมือช่วยอย่าง Web Clipper ก็ได้ครับ และทุกครั้งต้องบันทึกอย่างมีสติครับ ข้อนี้สำคัญมาก คุณฟอร์เต้ย้ำว่าให้บันทึกเฉพาะข้อมูลที่โดนใจ หรือทำให้เราฉุกคิดอะไรขึ้นมาได้จริงๆเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นข้อความที่สร้างแรงบันดาลใจ ข้อมูลที่มีประโยชน์ที่นำไปใช้ได้จริง สิ่งที่สำคัญกับเราเป็นการส่วนตัว หรือสิ่งที่ท้าทายความคิดของความเชื่อเดิมๆของเรา อย่าพยายามเก็บทุกอย่างที่ขวางหน้าครับ ไม่อย่างนั้นสมองที่ 2 ของเราก็จะรกแล้วก็จัดการได้ยาก กลายเป็นภาระแทนที่จะเป็นเครื่องมือที่ดีครับ ซึ่งหลักการต่อมาก็คือเก็บแต่แก่นครับ เวลาบันทึกให้พยายามเก็บเฉพาะส่วนที่สำคัญที่สุด ที่จำเป็นต่อการทำความเข้าใจ และจำได้ว่าทำไมเราถึงบันทึกมันมา เช่นถ้าเราชอบแค่ย่อหน้าเดียวในบทความยาวๆนั้น ก็บันทึกแค่ย่อหน้านั้นก็พอไม่ต้องเซฟมาทั้งบทความนะครับ หรือถ้าเจอลิงก์บทความน่าสนใจแต่ยังไม่มีเวลาอ่านก็เซฟแค่ลิงก์พร้อมกับเขียนโน้ตสั้นๆกำกับไว้ว่าเกี่ยวกับอะไร หรือทำไมถึงน่าสนใจ เพื่อเตือนความจำตัวเองในอนาคตครับ ต่อมาขั้นตอนที่ 2 ครับ คือตัว O organize หรือการจัดเรียงครับ จัดให้เป็นเวลาครับ อย่างที่บอกในตอนต้นว่า อย่าเพิ่งรีบจัดหมวดหมู่ทันทีที่บันทึก ให้หาเวลาที่แน่นอนในแต่ละสัปดาห์ หรืออาจจะเป็นทุกวันถ้าสะดวกนะครับ มาเคลียร์ inbox โดยเฉพาะครับ ค่อยๆพิจารณาข้อมูลแต่ละชิ้น แล้วย้ายมันไปยังโฟลเดอร์ที่เหมาะสมตามระบบ PARA ครับ ที่เราวางไว้ การทำเป็นประจำจะช่วยให้ inbox ไม่รก และข้อมูลถูกจัดเก็บอย่างเป็นระบบระเบียบครับ และเรื่องต่อมาครับคือจัดเพื่อการลงมือทำ เวลาจัดเรียงให้คิดถึงเป้าหมายเป็นหลักครับ ถามตัวเองว่าข้อมูลชิ้นนี้จะช่วยให้โปรเจกต์ไหนของเราก้าวหน้าได้บ้าง ถ้ามีก็ใส่โฟลเดอร์โปรเจกต์นั้นเลยครับ แต่ถ้ายังไม่มีโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้อง แต่เป็นเรื่องที่เราต้องดูแลอยู่เรื่อยๆ ก็ใส่ใน Area ครับ แต่ถ้าเป็นแค่เรื่องที่สนใจก็ใส่ใน Resource แต่ถ้าไม่เข้าพวกเลยก็พักเก็บไว้ใน Archive ครับ ต่อมาครับเป็นช่วงบีบอัดหรือ contraction ครับ คือการกลั่นกรองและสร้างสรรค์ ในขั้นตอนต่อมาขั้นตอนที่ 3 ครับ คือตัว D คือ distill ครับนั่นคือการกลั่นกรองทำเมื่อใกล้จะได้ใช้ ขั้นตอนนี้ไม่ใช่การสรุปย่อตอนที่เราเพิ่งบันทึกข้อมูลนะครับ แต่เป็นการกลั่นกรองโน้ตให้เหลือแต่แก่นแท้ๆ ก่อนที่เราจะนำโน้ตนั้นไปใช้สร้างสรรค์ผลงานจริงๆครับ ก็เลยอาจจะมีคำถามว่าแล้วทำไมต้องมากลั่นกรองซ้ำด้วย การที่เราสกัดเฉพาะส่วนที่สำคัญที่สุดออกมา จะช่วยให้เราเข้าใจประเด็นหลักของโน้ตนั้นได้อย่างรวดเร็วในอนาคต ไม่ต้องเสียเวลาอ่านซ้ำใหม่ทั้งหมด และยังทำให้ง่ายต่อการนำข้อมูลนั้นไปปรับใช้กับโปรเจกต์อื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยครับ โดยในเรื่องนี้คุณฟอร์เต้มีเทคนิคที่เรียกว่า progressive summarization ครับ โดยเป็นการกลั่นกรองเป็นชั้นๆ ดังนี้ครับ เลเวลที่ 1 คือ bold ครับ จากโน้ตที่เราบันทึกมาซึ่งควรจะสั้นอยู่แล้ว ให้ลองทำตัวหนาเฉพาะประโยคหรือวลีที่เป็นใจความสำคัญที่สุด เปรียบเหมือนการขีดเส้นใต้ในประเด็นหลักครับ ข้อที่ 2 ครับ คือ layer ที่ 2 คือคำว่าไฮไลท์ถ้าโน้ตนั้นค่อนข้างยาวหรือซับซ้อน หลังจากที่ทำตัวหนาใน layer 1ไปแล้ว ให้ลองทำไฮไลท์เฉพาะส่วนที่เด็ดที่สุด หรือน่าประหลาดใจที่สุดในบรรดาข้อความตัวหนานั้นอีกทีครับ และสุดท้ายครับ layer ที่ 3 คือ Executive Summary สำหรับโน้ตที่ทรงคุณค่าหรือเราคิดว่าสำคัญมากๆ ให้ลองเขียนสรุปย่อด้วยภาษาของเราเองสั้นๆ ไม่กี่ประโยคก็ได้ครับ หรืออาจจะใช้ bullet point ก็ได้ อธิบายว่าโน้ตนี้เกี่ยวกับอะไร และทำไมมันถึงสำคัญกับเรา ต่อมาในขั้นตอนสุดท้ายครับคือ Express หรือการสร้างสรรค์ ในขั้นตอนสุดท้ายนี้คือเราจะนำทุกอย่างที่เราทำมาทั้งการจัดระเบียบ การบันทึก การจัดเรียง และการกลั่นกรอง มาใช้เพื่อสร้างสรรค์ผลงานให้ออกมาเป็นรูปธรรมครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ส่วนตัวอย่างการวางแผนเที่ยว หรือโปรเจกต์งานอย่างการเขียนรายงาน การเตรียม Presentation หรือรวมถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ สำหรับเรื่องนี้มีกลยุทธ์สู่ความสำเร็จดังนี้ครับ ข้อที่ 1 คือการคัดกรองอีกครั้ง สร้าง Task Bundle เมื่อเรามีข้อมูลมากพอในโฟลเดอร์โปรเจกต์แล้ว ให้กลับมาคัดกรองอีกรอบครับ อะไรที่ไม่น่าจะได้ใช้แล้วก็ย้ายไปเก็บที่ Hold Folder หรือ Archive ก่อน จากนั้นก็ให้ลองซอยโปรเจกต์ใหญ่ออกเป็นงานย่อยๆครับ ที่สามารถทำให้เสร็จได้ในเวลาไม่นาน เช่นถ้าจะเขียนบทความก็อาจจะเป็นการหาข้อมูลเพิ่มเติม ร่างโครงเรื่อง เขียนย่อหน้าแรก เขียนย่อหน้าที่ 2 ตรวจทาน เป็นต้น สร้างเป็นโฟลเดอร์ย่อยๆ หรือ list รายการ แล้วนำโน้ตที่เกี่ยวข้องมาใส่ไว้ในแต่ละ Task Bundle ครับ วิธีนี้จะช่วยให้งานดูจัดการง่ายขึ้น ไม่น่ากลัว และเห็นความคืบหน้าได้ชัดเจนครับ ที่สำคัญคือ Task Bundle เหล่านี้อาจนำไปใช้ซ้ำๆในโปรเจกต์คล้ายๆกันในอนาคตได้ด้วย กลยุทธ์ที่ 2 คือวางแผนสำหรับครั้งต่อไป ทุกครั้งที่ทำงานในโปรเจกต์เสร็จในแต่ละวันก่อนจะเลิกทำให้ใช้เวลาสักครู่จดบันทึกสั้นๆไว้ครับว่าทำถึงไหนแล้ว ครั้งหน้าจะเริ่มทำอะไรต่อ มีปัญหาหรือคำถามอะไรที่ค้างอยู่ หรือมีไอเดียอะไรที่เพิ่งนึกออก การทำแบบนี้จะช่วยให้เรากลับมาทำงานต่อได้อย่างราบรื่น เหมือนกดปุ่ม play เล่นเพลงต่อได้เลยครับ ไม่ต้องเสียเวลามานั่งนึกว่าคราวที่แล้วทำอะไรค้างไว้ถึงตรงไหน กลยุทธ์สุดท้ายครับ เน้นทำเสร็จดีกว่าสมบูรณ์แบบครับ นี่อาจจะเป็นกับดักที่หลายคนเจอ คือมัวแต่ทำงานให้ออกมา perfect หาข้อมูลเพิ่มไม่หยุด คิดถึงรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ จนงานไม่เดินหน้าสักที สุดท้ายก็เหนื่อยหน่าย ท้อแท้ หรือล้มเลิกโปรเจกต์ไปเลย คุณฟอร์เต้ผู้เขียนแนะนำว่าถ้าเริ่มรู้สึกแบบนี้ ให้ลองลดขอบเขตของโปรเจกต์ลงครับ ตัดบางส่วนที่ยังไม่จำเป็นออก หรือซับซ้อนเกินไปออกไปก่อนทำให้เวอร์ชั่นที่เรียบง่ายกว่าเสร็จออกมาก่อน แล้วค่อยกลับมาปรับปรุงเพิ่มเติมทีหลังได้ ดีกว่าปล่อยให้มันค้างคาอยู่แบบนั้น แล้วไม่มีวันเสร็จสักทีครับ และทั้งหมดนี้ก็คือแนวคิดและวิธีสร้างสมองที่ 2 จากหนังสือ Building a Second Brain ครับ จะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่เครื่องมือในการจดโน้ต แต่มันคือการสร้างระบบนิเวศของความรู้ส่วนตัว ที่จะช่วยให้เราจัดการกับข้อมูลข่าวสารในยุคนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงปลดล็อกความคิดสร้างสรรค์และขับเคลื่อนให้เราบรรลุเป้าหมายต่างๆ ได้ดีขึ้นนั่นเองครับ อยากให้เพื่อนๆลองนำหลักการเหล่านี้ไปค่อยๆ ปรับใช้กับชีวิตและการทำงานของทุกคนดูนะครับ เริ่มจากเล็กๆ น้อยๆ ก่อนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างสมบูรณ์แบบตั้งแต่วันแรกครับ และเพื่อนๆอาจจะพบว่าตัวเองสามารถจัดการกับสิ่งต่างๆ ได้ดีขึ้น มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น และเข้าใกล้ศักยภาพสูงสุดของตัวเองได้มากขึ้นครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็จบลงแล้วครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับฟัง และพบกันใหม่ใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ